ครับโอ้ครับมาครับฮอดแล้วโซ่โซ่โซ่นะครับโซ่นะ โอ้ครับมีมาจิ้มปลาครับเพิ่ง เออ น้อยเออเก็บเก็บเต็มก็เอาเอ้ย เนี่ยว่าเดี๋ยวว่า ครับเออไปครับ โอ้สุดสองเคียงเลย ครับ มีว่าเออจิ้มปลาไงอ่ะจิ้มปลาเข็งพ่อครับ อะไรครับพี่น้องเฮา
ปลาปลานี่
โอ้
ไปท้ายมันก็ได้
เดี๋ยว
โอ้โห
เอาไทยนี่นี่
โอ้
อย่าไปพูด
โอ้โห
พูดอย่าไปพูด
เอาเขาไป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  โอ้โหนี่ครับใหญ่เหลือเกิน
เดี๋ยว เอามาจับก่อนนี่จับจับ
จับจับ
ปลามาละ
จับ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 ครับจับ
โอ้
ครับมีแต่ปลาหน่อยปลาไง นี่มันเขาใส่ ครับนี่มาจิ้มปลาหน้า พอซาดีก็เป็นติดบ่ หลายเสือแล้ว เอาครบละ
ถังถังสีไปใส่เหรอ เอาถังเอาถังมากัน
เดี๋ยวจุดไอ้บางข้างไปครับ อ้าววิ่งเข้ามาเอาเว้ย
เทียนบ่ได้แล้วมัน มือมันจะติดมันจะอ่อนทางนี้ว่า ดับโศกบ่มีพังเพียง
ใช่ใช่ยังไง อ้าวตีตีตีอ้าวตีตีคอยแท้ โอ้ยตีหน่อยเนาะ โอ้
เอามาหักกระตานี่
อันทำนี่แหละ
ปลาไหลบอกปลาไหล
ไหล คนกันไหล
อืม ขึ้นไหลบอกขึ้น
ไหล
ไหลขาดโอ้
เอ้ยเดี๋ยวตัวปลาไหลอยู่นี่โอ้ยทำนึงที่ไม่แจ้งอยู่หรอกเว้ย
นี่ครับวิถีชีวิตบ้านเฮา ครับ นี่คือออบออบเป็นเฮา
จับปลาได้บ่
เพิ่นได้ เชิญซ้ำเข้ามามาเบิ่ง หน้าเพิ่น มาสั่น เบิ่งปลา ก็ ก็มีหลาย
ตาย
โอ้มันเก็บ นี่นี่ก็เก็บกันตัวนี่ เออเฮ้ย ได้ว่าล่ะครับพี่น้องเฮา นี่คือผมมาใส่นะโยมฮะ ครับนี่วิถีชีวิตบ้านเฮาเนี่ยมืออื่นเด้อมืออ่านเขาตีอ่อนให้มือห่ม อ่าโอ้แว่ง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 เนาะเราซื้อ เออเราแว่งเราแว่ง เออ เราให้ผ่านไปแล้ว ไอ้ผมต้องซื้อของเว้นนะครับ ต้องมือ มืออื่นนี่วางแว่งเด้อครับ เออมือห้องพื้นเป็นก็จี ซื้อก็ซื้อบ้านใกล้ใกล้เคียงกันไหนเริ่มไป เออลง
อาทิตย์ อาทิตย์
ห้องมามามา
อาทิตย์เนี่ยเอาปลาเนี่ยไปล่าง
โอ้โหครับ
เอาเสียงมาบานเสียงมา
บ้านหลายบ้านหลายเหลือเกิน อยากไปเป็นครับ ครับภาพบรรยากาศครับ ทางผมก็แม่ครัวเฮาค่ะโอ้ วิ่งปลาไว้ทา ให้กิน
ไม่ใช่ไฟมาบ่ล่ะ อันปลามาเอาไปคั่วอีกเด้อปลา
โอ้ โอ้
เอาขาฝาไม่เขา
เอาอันต้มปลาคอบ่
อืมปลาคอ
ก้อยปลาอย่าง
โอ้ยปลาสลิดนี่แหล้ว หรือจังได
โอ้กินก้อยอยู่
นั่นแหละ
กินนะเนาะ บ่กินสิเป็นลูกสาวไห้สาวนา
โอ้โห
บ่กินมันสิเป็นอัน
เป็นลูกทุ่ง
ก็ไปว่านั่นดอกพี่น้องเอ้ยเออ
มาสาปลาบ่ได้
ปลาลุก
กินกินกินสุกๆดิบๆ
กินก้อยมันของ
เออ ปลาลุกเขาบ่กล้าจับมือเออย่านนี่บ่
บ่บ่ยากใช้ถุงมือบ่มีการยานเห็นบ่
บ่ย่านเนาะเออ เออ
สบายสบายเห็นบ่
โอ้ ใครอยู่บ่ย่านแต่ผมก็คิดย่านนิดๆเลย เออย่านนิดๆแต่ว่าแซ่บเลยเนาะ ยังนั่งนั่งกูปีกันนะ
เอามันโดดลงไป
ปลาดุกนี่กินดีขนาดว่าซั่น เนี่ยมันนิ่ม
ปลาดุกนาเฮามีแต่ปลาดุกนา ที่ว่า ที่ว่าเทิงไปทางนั้นคือมีแต่ปลาดุก
นี่ครับปลาหน่อยตัวที่เขาเตาต้องคัดใส่อยู่ตอนนี้
หลายๆแต่ว่า
คัดเอาปลาออก มีปลากระเนิดมีปลาเข็ง
ปีกายเรียน ปีกายเรียนคอยตามจริงปลาคอตัวซ้ำนี่เฮาเอาเห็ดแหงเลย
ปลาสลิด มีปลาคอน้อย
เอาให้มันตายไปเลย
โอ้ยโอ้ย
โอ้
พูดของไงของไงติ
โห มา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 
เอาอีกแล้ว เอา
ครับ โอ้ปลาขอนต้นนี่ ปลาขอนสาครับปลาขอนสา เฮ้ย เก็บปลาขอนครับ ปลาขอนไม่สา เนี่ยผมสิ ครับเงินต่อครับพี่น้องครับอีนี่ผม
แปลนหาสอบเพิ่นน่ะเอามาใส่ปลาม่วนไว้
ครับปลาต้มครับ ครับปลาไม่ต้มคือว่าเนาะนี่คือปลาขอน ปลาขอนเมษาห้อง
บ่อยู่รถลุงความคือจังเห็นอยู่สอบอีหยัง
ปลาเข่งมันจังงาม
ปลางามคนก็งามความเด้อครับ
อยากให้มันตายไปเลยนะมันจะ
อ่าหอมเท่ๆครับเท่มือครับ นี่แพร่ล่าง ห้องกับมีไอ้พ่อเนาะเออ
อ๋อหามา
มา
แล้วแล้วก็เออใช่ใช่ใช่สังคมบางอะไรมันนี่เขาเรียกไว้
จับไปดีเนาะเออ โอ้ยสุดแห่งคักบาด
ก้อยมันยิ้ม
โอ้ยคุยอ้วนรั่ว รั่วนี่มันต้องงามปลานี่ยังอยู่ที่ได้เข่งยังอยู่ยัง
ยังยังยังรู้ครับยังรู้
คอคอคอพอละละ
อ่าว่าไปยัง โอ้ยไปล่างครับบานเพิ่น
เอาหมดเลยป่า
มีไม่ถูกใส่ไม่ถูก เฮ้ยครับป่า บ้าน บ้านเฮานี่ นี่ฮอดเดือนสาม พากันมากินข้าวท่งนา เพิ่นเด้อ
มันเก่งก็เก่งบ่ค่อยเนาะเอาหัวลอยเดือดไปเลย
ขึ้นไปเอาไหนบ่
เอาปลาเอาเว้ย
ขึ้นไปเอาไหนบ่ มันก็ระบอกเขาบ่
โอ้เราตีน่ะใช่ว่าครับนั่น
หน้าเอาคน
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปบังเต่ายางกันครับอ่ะ
เอาอย่างก่อน ไปเอาอย่าง กระสอบ กระสอบ สอบน้ำลงน้ำลงสอบอันสอบมัน
เอ้าไปนั่งอะไรปลาไหลอยู่
ปิงลงปิงลง
โอ้ เอาไปหน้าหมอ
ปลาดุกตัวใหญ่ว่ะ
โอ้ กับว่าไปยัง
หลังไม่ทอต้นน้อย
เออต้องไปหน้าแม่ไข่ดีกัน พี่นาได้สมใส่เบ็ดเอาว่า
มันก็ลงมันคือเก่ามัน
เฮ้มองอาปาก็มองเห็นนี่ แล้วคนเสียไป ไอ้บังกัน
เอาคืนได้อ้ายนั่น
ฮะ
นั่นปลา
ปลาใส่ มันจะขางเก้าไฟ
ใช่เอาก็ให้นั่งทางงามๆเด้อ
โอ้เจอกันเนาะครับโอ้ครับปั้นย่างปลาครับ อ่า ย่างปลาถ้าผู้ที่อยู่ เออ
คักแน่อยู่เด้
เออ โอ้ห้อยไหวปลาตัวนึงพ่อครับ
เที่ยวเนาะ
นี่ครับแผนกขั้วครับ แผนกขั้วปลาก็ยังมีก่อนนี่ ย่างเข้าตายอีกแล้ว
ยังไง
จะให้เด้อให้กับหา โอ้
ควันเข้าตา
ควัน
แซ่บปลา มาเด้อมาเด้อกินปลา
อันนี้เพิ่นว่าคั่วต้มคั่วหนึ่งเลยเด้อเอา
อย่า อย่าเฝ้า เอาไว้หั่น
แล้วก็สิ
โอ้โห
ปลามากินปลา
ครับปลาปลาตัวไง ตั้งไหนเอ้ยตัวไงเอ้ยตัวหนึ่งอ๋อ
ตัวใหญ่ในเด้อตัวหนึง
ขันมาขันมาท่านก็คือมันยังไงอ่ะ
ผู้ใด
ใหญ่ซ้ำใด
เออไงสมัยอ่ะ
ใหญ่ซ้ำนี่บ่ ใหญ่ซ้ำนี่บ่ ใหญ่เด้อนี่
ไงมาไงเลยครับ
ผู้ใดมา
เออ
ผู้ใดสิเอาเอาซ้ำนี่บ่
จะเอาแท้นี่บอกครับพี่น้อง เอาแท้เจ้าไม่ให้
อืมเอาสิจงไว้ให้
อ่าเออเพิ่นว่าสำหรับว่าว่าสับตายพี่น้องเอ้ย
เสียบตาก็ยังว่า นั่งไห้คั่วปลาอยู่นี่ก็นั่งไห้
พวกปลาไว้ท่านตัวนี้ ครับนี่คือภาพบรรยากาศห้องเนาะ การท่องหน้า ทางบ้านน้องพกเกีย
ปลาหน่อย เห็นบ่ตัวนี้มัน
เราเอาไปไม่หันเราเมียไปหันหลังข้างมันบ่
เฮ้อ
นี่เอาขามันไปตั้งขึ้นมันทอด
บ่พอหรอกไปเอาสอบไม่
กระสอบใหญ่
โอ้จะเอาไม้เสร็จแล้วปลาบ่มีหมอง
โอ้ ครับโอเคก็ครับพี่น้องเฮา จังเบรกไว้สักก่อนครับเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม
หยังเหรอครับผมไม่ได้เข้ากล้องน้ำมูอยู่
ว่า เขาอยู่เจ้า ว่าโอ้ยืมข้าเจ้าครับพี่โอ้ตำยังเนาะพี่น้อง โอ้
ตำบักตัว
ตั้งทอตั้งค่อยแห้นี่ นะ
กะตำแห้งปานนี้ล่ะ
มันคิดของเอาเขาเอามัน เออนี่เพิ่นเรียกแปะซะพ่อมือบ่ โอ้โหเฮ็ดแปะซะเด็ด อันนี้คือน้ำ
น้ำ น้ำหยังเบิ่งติล่ะ
โอ้ ครับนี่คือจิมแปะซะข้าหมองข้าบอลเลยตัวนี้ข้าทงท่าทงหน้าเฮา ยิงแบบงูทง นะครับบ่ขึ้นเพิ่นมาแต่บ่ขึ้นนี่
มื้อคืนเขามาไลฟ์สดเจ้า
เพิ่นมาสิมามานำบ่ขึ้นนี่ผมบ่อยากมา เพราะว่าไม่ครูสิดอกมันหนาว อืม เนี่ย
อยากมีคนเคียงคู่
บอกยังน้อยแกบอก
ก็แค่ไปกินชาบู
เอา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 ไป เออ
ก็บ่ไปสวน หมู่ก็ได้ นะ
ครับครับโอเคครับพี่น้องเฮา แล้วอีกมื้ออีกครับรอดต่อไปครับพี่น้องเอ้ย